สวัสดีค่ะเด็กๆ และผู้ปกครองทุกคนเลยนะคะ มาเจอกันกับครูพี่ล้าครูพี่แจ๋วและครูพี่โบในรายวิชา ภาษาไทยเช่นเดิมเลยค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ถ้านักเรียนคนไหนสังเกตเห็นนะคะครูละจะใส่เสื้อเหลือง ลองเดาดูซิว่าทำไมครูละใส่เสื้อเหลือง นักเรียนนะคะ คงจะรู้ว่าวันที่ 5 ธันวาคมที่ผ่านมานะคะ คือวันพ่อแห่งชาตินะคะ เป็นวันพระสูติของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะคะ และก็จะมีเพิ่มอีกหนึ่งวันก็คือวันชาติไทย ฉะนั้นในวิชาภาษาไทยวันนี้นะคะครูละจะพานักเรียนทุกคนนะคะ ไปรับชมนะคะ พระราชกรณียกิจของในหลวงรัชกาลที่ 9 ว่าพระองค์เนี่ยได้ทำอะไรให้กับประเทศไทยเราบ้าง พระองค์มีความสามารถด้านไหนบ้าง แล้วก็เราสามารถนำไปถ่ายทอดหรือว่านำไปพัฒนาส่วนไหนได้บ้าง ใครอยากเป็นเหมือนพระองค์ที่ทรงเก่งหลายอย่างเลยหลายด้านเลยนะคะ ถ้าอยากเก่งเหมือนพระองค์ท่านนะคะ ให้เราศึกษาแล้วก็ทำแบบฝึกที่ครูละให้ไปวันนี้นะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ
นิทานหนูเกิดในรัชกาลที่เก้า
คุณแม่ขา หนูเห็นคุณแม่เช็ดรูปนั้นทุกเช้าเลย ผู้ชายใส่แว่นหน้าตาใจดีที่อยู่ในรูปเป็นใครหรอคะ
ต้นข้าวมานั่งข้างๆแม่สิจ๊ะ เดี๋ยวแม่จะเล่าให้ฟัง ผู้ชายในรูปนี้คือในหลวงรัชกาลที่ 9 จ้ะ พระองค์ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ลำดับที่ 9 แห่งราชวงศ์จักรี และเป็นที่รักของเราชาวไทยทุกคน ลูกรู้ไหม รัชกาลที่ 9 ทรงทำหลายสิ่งหลายอย่างให้กับพวกเรา
แม่จะเล่านิทานให้ฟังต่อนะลูกนะ
สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้ฉันจะพาทุกคนเดินทางผจญภัยไปพบกับ มรดกของแผ่นดิน จากในหลวงรัชกาลที่ 9 ปราชญ์แห่งแผ่นดิน ผู้มีดวงตาที่แสนวิเศษ มองเห็นปัญหาต่างๆอย่างลึกซึ้ง และมอบวิธีแก้ปัญหาเหล่านั้น ไว้ให้พวกเรา อยากรู้แล้วใช่ไหมะตามฉันมาเลย
เจ๊กเจ๊กแย่แล้วฝนตกหนักอย่างนี้น้ำท่วมแน่ๆเลย เจ๊ก ฉันรู้ว่าต้องทำยังไง แก้มลิง
แล้วไงอ่ะ
โครงการแก้มลิงของในหลวงรัชกาลที่ 9 ช่วยบริหารจัดการน้ำในฤดูน้ำหลากป้องกันปัญหาน้ำท่วมซ้ำซากในเขตใกล้ชายฝั่งทะเล เจ๊กเจ๊ก เวลาที่ฉันจะกินอาหารฉันจะเอามาเก็บไว้ที่แก้มก่อนแล้วค่อยๆเคี้ยวกลืนโครงการนี้ถึงชื่อว่าแก้มลิง เจ๊กเจ๊กวิธีการคือระบายน้ำจากแม่น้ำลำคลองที่ไหลลงทะเลไม่ทันไปเก็บในแก้มลิงหรือบ่อพักน้ำรอจนระดับน้ำทะเลลดลงแล้วค่อยระบายน้ำจากบ่อพักน้ำลงทะเลทำให้น้ำไม่ท่วม <laughs> ลิงอย่างฉันก็เป็นแรงบันดาลใจในการแก้ปัญหาน้ำท่วมได้นะเนี่ยเจ๊กเจ๊ก
เอ๊ะ กลิ่นอะไรตุตุ
น้ำเน่า
น้ำเน่า ต้องไปตามคุณกังหันน้ำชัยพัฒนามาช่วยแล้ว การจะเปลี่ยนน้ำเสียให้เป็นน้ำดีได้ก็คือ เราต้องเติมออกซิเจนหรือ O2 ลงไปในน้ำ เพราะออกซิเจนคืออากาศบริสุทธิ์ ถ้ามีออกซิเจนมากขึ้น น้ำเสียก็จะเปลี่ยนเป็นน้ำดีได้ โครงการกังหันน้ำชัยพัฒนา เป็นโครงการของในหลวงรัชกาลที่ 9 ช่วยบำบัดน้ำเน่าเสียตามแหล่งน้ำ โดยใช้กังหันที่มีโครงเป็นรูปเหลี่ยมบนทุ่นลอย และมีซองตักวิทน้ำซึ่งเจาะเป็นรูพรุน ใช้หลักการวิทน้ำขึ้นไปสาดกระจายให้เป็นฝอยในฟองอากาศทำให้ออกซิเจนในอากาศละลายเข้ามาในน้ำได้อย่างรวดเร็วทุกครั้งที่น้ำถูกตักขึ้นมา
อ๋อ เข้าใจแล้ว น้ำเสีย เพราะไม่มีออกซิเจน เปลี่ยนเป็นน้ำดี เพราะมีออกซิเจน
ที่นี่ไม่มีฝนตกมานานแล้ว
ดูสิ ไม่มีเมฆสักก้อน โอ้ย จะมาหิวน้ำลายไหลหยดแหมะบนหัวฉันอย่างนี้ก็ไม่ได้นะ
ฉันเปล่า
ฝน
ฝนจริงๆด้วยเฮยโย
มาได้ยังไงอะมาจากไหน
นั่นเครื่องบินโครงการฝนหลวงของในหลวงรัชกาลที่ 9 แน่ๆ การสร้างฝนหลวงเป็นกระบวนการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเพื่อให้เหมาะสมกับการเกิดเมฆฝนมี 3 ขั้นตอน ขั้นตอนแรกใช้สารเคมีที่ปลอดภัยกระตุ้นมวลอากาศให้เกิดความชื้นแล้วรวมตัวกันเป็นเมฆฝน ขั้นตอนที่ 2โปรยสารเคมีบนกลุ่มก้อนเมฆให้อ้วนขึ้นจนมีเม็ดน้ำขนาดใหญ่อยู่ข้างใน และขั้นตอนสุดท้ายใช้เครื่องบินบินเข้าไปในกลุ่มเมฆฝนให้ฝนตกลงในพื้นที่ที่เป็นเป้าหมาย
ฝนหลวงนี่สุดยอดไปเลย
ลองชิมดูสิ สด กรอบ หวาน
ทำไมบนดอยนี้ถึงปลูกผักผลไม้ได้หลายชนิดอย่างนี้ล่ะ น่ากินทั้งนั้นเลย
50 กว่าปีที่แล้วในหลวงรัชกาลที่ 9 เสด็จมาบนดอย มีพระราชประสงค์ให้ชาวไทยภูเขาปลูกพืชที่เป็นประโยชน์และเกิดรายได้จึงทรงจัดตั้งโครงการพระบรมราชานุเคราะห์ชาวเขาแต่คนส่วนใหญ่เรียกกันว่า โครงการหลวง สนับสนุนให้ปลูกพืชเมืองหนาวเช่น พีช บ๊วย ท้อ สตรอเบอรี่ ต่อมาในหลวงทรงจัดตั้งสหกรณ์ชาวเขา และโรงงานหลวงอาหารสำเร็จรูปเพื่อรับซื้อผลผลิตจากชุมชนไปแปรรูป และออกขายในชื่อ ดอยคำ
อ๋อ ฉันเคยกิน ฉันเคยกิน น้ำมะเขือเทศอร่อยมาก กินแล้วแก้มแดง
ทุกวันนี้ ดอยคำก็ยังเป็นธุรกิจเพื่อสังคม รับซื้อผลผลิตจากเกษตรกรในราคาที่เป็นธรรม
ในหลวงเสด็จไปทั่วประเทศไทย เพื่อช่วยให้คนไทยมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นจริงๆเลยนะ
เธอมาเที่ยวไกลอย่างนี้คิดถึงบ้านไหม บางทีฉันก็คิดถึงบ้านนะ
บ้านแม่วัวอยู่ไหนล่ะจ๊ะ
ฉันเป็นวัวมาจากเดนมาร์ก
ฮ่าแล้วพูดไทยได้ยังไงเนี่ย
ครอบครัวฉันมาอยู่ไทยนานแล้ว มาตั้งแต่สมัยคุณยาย 60 ปีก่อน ในหลวงรัชกาลที่ 9 เสด็จไปประเทศเดนมาร์ก ทรงสนใจกิจการการเลี้ยงโคนมของชาวเดนมาร์ก เห็นว่าอาชีพการเลี้ยงโคนมจะช่วยให้ชาวไทยมีอาหารที่มีคุณค่า เกษตรกรได้มีอาชีพที่มั่นคงและเป็นหลักแหล่ง ต่อมาจึงได้เปิดฟาร์มโคนม และศูนย์ฝึกอบรมการเลี้ยงโคนมไทยเดนมาร์กอย่างเป็นทางการที่มวกเหล็กนี่เอง ผลิตภัณฑ์นมของไทยเดนมาร์กผลิตจากน้ำนมจากแม่วัวพันธุ์ดี สนองพระราชดำริสู่การพัฒนาคุณภาพมาตรฐานนม เพื่อเด็กไทยสุขภาพดี
โครงการเดียวได้ประโยชน์ทั้งเรื่องอาชีพของผู้ใหญ่และสุขภาพของเด็ก เป็นอีกหนึ่งมรดกชิ้นสำคัญของในหลวงเลยนะเนี่ย ขอบคุณที่ผลิตนมให้ฉันกินนะแม่วัว บ๊ายบาย
เห็นไหมล่ะลูก รัชกาลที่ 9 ทรงงานหนักเพื่อพวกเรามากมายมาตลอด 70 ปีที่ครองราชย์เลยนะ
คุณแม่คะ ตอนนี้หนูรู้แล้วว่าทำไมคนไทยถึงรักท่านมากขนาดนี้ หนูภูมิใจจังที่เกิดในรัชกาลที่ 9 นอกจากนี้ในหลวงรัชกาลที่ 9 ยังทรงมอบคำสอนดีๆให้แก่พวกเราชาวไทยอีกด้วย จึงเป็นแรงบันดาลใจให้เกิดหนังสือนิทาน หนูเกิดในรัชกาลที่ 9 คำสอนของพ่อ
ลูกรู้ไหมจ๊ะ ในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงมอบคำสอนดีๆให้แก่พวกเรามากมาย พระองค์ทรงใฝ่หาความรู้อยู่เสมอ หากทรงอยากรู้เรื่องใดแล้ว จะทรงศึกษาและฝึกฝนจนชำนาญ และพระองค์ยังทรงยึดมั่นในความซื่อสัตย์ เมื่อครั้งที่ทรงแข่งขันเรือใบ และอ้อมเรือผิดทุ่นลอยน้ำ แม้จะไม่มีคนเห็นแต่ก็ทรงถอนตัวออกจากการแข่งขันทันที ลูกๆจ๋า พระองค์ยังทรงปลูกฝังให้พวกเรามีความเพียรพยายาม ผ่านพระราชนิพนธ์เรื่องพระมหาชนก และพระองค์ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ยอดกตัญญู เมื่อครั้งที่สมเด็จย่าทรงพระประชวร พระองค์ก็จะทรงดูแลสมเด็จย่าด้วยพระองค์เองอีกด้วยจ้ะ
โอ้โห สิ่งที่ท่านทรงยึดถือและทรงปฏิบัติเป็นแบบอย่างให้พวกเรามีมากมายเลยค่ะ หนูจะเป็นเด็กดีและปฏิบัติตามคำสอนของท่านค่ะ
ผมจะน้อมนำคำสอนของพ่อหลวงรัชกาลที่ 9 ไปเป็นแบบอย่างครับ
เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ข้าพระพุทธเจ้า คุณครู นักเรียน และผู้ปกครอง ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ค่ะ ขอบคุณค่ะ สำหรับงานในวันนี้นะคะ ใบงานเรื่องพ่อหลวงของแผ่นดินคำชี้แจงคือ หลังจากที่นักเรียนชมวิดีโอการสอนเมื่อกี้นี้นะคะ ให้นักเรียนเขียนแต่งประโยคเกี่ยวกับพ่อหลวงรัชกาลที่ 9 มาคนละหนึ่งประโยคนะ พร้อมกับระบายสีให้สวยงาม ลูกดูตามคลิปวิดีโอที่ Kru'Lah แนบไว้ได้เลยนะคะ สู้ๆนะคะ คุณครูรอดูผลงานของลูกอยู่นะ สวัสดีค่ะ